วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 2 ทัตสึมากิพายุแห่งความน่าสะพรึงกลัว พลังจิตโคตรโกง สาวโลลิผู้เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ในโลกของวันพันแมนนั้นเหล่าฮีโร่นอกจากมีพลังทางกายภาพแล้ว ยังมีฮีโร่กลุ่มหนึ่งครับที่ใช้พลังจิตในการต่อสู้ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือทัตสึมากิและนอกเหนือไปจากนั้นคนที่ใช้พลังจิตได้เก่งที่สุดนั่นคือทัตสึมากิคนนี้แหละครับจนทำให้เธอนั้นกลายเป็นฮีโร่ลำดับที่ 2 และนอกเหนือไปจากนั้นอีกนั่นก็คือพลังของเธอนั้น ผมเรียกได้เลยครับว่าโคตรโกงครับเพราะว่าเหล่าฮีโร่หลายๆคนให้เป็นคลาส S ก็ตามครับการจะต่อกรกับภัยพิบัติระดับมังกรได้เนี่ยต้องมีสะบักสะบอมหรือบาดเจ็บกันบ้างครับแต่ทัตสึมากิคนนี้เวลาต่อสู้กับภัยพิบัติระดับมังกรเธอกลับจัดการได้อย่างง่ายดายแสดงว่าพลังของเธอนั้นอยู่เหนือไปกว่าระดับมังกรด้วยซ้ำไปตรงนี้น่าจะชัดเจนแล้วครับและนอกเหนือจากพลังจิตที่เธอมีอย่างมหาศาลนั้นเธอยังเป็นคนที่ปากเสียอย่างมากเลยทีเดียวเช่นเดียวกันครับเธอนั้นชอบดูถูกฮีโร่หลายๆคนว่าเป็นฮีโร่ที่อ่อนแอโดยเฉพาะไซตามะนั่นเองนี่คือเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยแอบหมั่นไส้เธอเล็กน้อยหรือบางคนเนี่ยอาจจะหมั่นไส้เธอเป็นอันมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าเธอนั้นชอบดูถูกไซตามะอยากให้ไซตามะนั้นโบกเบาๆเธอสักครั้งสองครั้งแต่ไซตามะนั้นก็ทำหน้าบื้อๆซื่อๆไม่เคยทำอะไรเธอเลยครับทำให้เธอนั้นได้ใจและดูถูกไซตามะเรื่อยมาอันนี้เธอยังไม่รู้นะครับว่าไซตามะนั้นเก่งแค่ไหนหลายๆคนนั้นก็แอบลุ้นครับว่าอยากให้ทัตสึมากิได้สู้กับไซตามะสักครั้งหนึ่งเธอจะได้รู้สักทีครับว่าไซตามะนี่แหละของจริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอนั้นมั่นใจในพลังของตัวเองจนดูถูกพลังของคนอื่นไปซะหมดเธอนั้นยังมีการยอมรับฮีโร่บางคนด้วยเช่นเดียวกันครับที่แน่ๆนั้นมี2คนแล้วที่เธอยอมรับถึงพลังที่แข็งแกร่งเอามากๆอาจจะไม่ใช่การยอมรับที่เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากกว่าเธอแต่เธอก็ยอมรับว่าคนที่เธอนับถือนั้นมีพลังที่แข็งแกร่งเอามากๆตอนนี้มี2คนจริงๆครับที่ผมหาข้อมูลมาได้คนแรกนั่นก็คือบาสคนที่ช่วยเหลือเธอในวัยเด็กและนอกเหนือจากทัตสึมากิแล้วบาสยังเป็นที่ยอมรับของเหล่าฮีโร่ทุกคนครับและตอนนี้บาสก็คือฮีโร่ลำดับที่1ส่วนคนที่2ที่ทัตสึมากินับถือเป็นอันมากคนนี้เพิ่งนับถือใหม่ๆเลยนะครับนั่นก็คือคิงฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพลังของเธอนั้นโหดขนาดไหน พลังที่โคตรโหดที่ผมเรียกว่าโกงเลยทีเดียวเนี่ยจะเก่งกาจสามารถขนาดไหนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบครับและในตอนท้ายๆถ้าหากทุกคนฟังถึงนะครับผมจะมีการ spoil เล็กน้อยเกี่ยวกับทัตสึมากิปะทะไซตามะครับคนที่หลายๆคนอยากให้เจอกันหลายๆคนอยากให้มาปะทะกันสักครั้งหนึ่งทัตสึมากิจะได้รู้สักทีครับว่าเธอไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลกครั้งแรกที่เธอโผล่มาในการจัดการมนุษย์ประหลาดนั้นเป็นการโผล่ขึ้นมาเพื่อจัดการกับมนุษย์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายๆกับก็อดซิลล่าหรือหลายๆคนอาจจะมองเป็นมังกรตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะมองในแบบไหนเพราะผมก็จำชื่อของมนุษย์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้เพราะมาในฉากเดียวแบบสั้นๆและฉากนี้ครับเป็นการโชว์ให้เห็นว่าทัตสึมากินั้นโหดขนาดไหนเก่งขนาดไหนการต่อสู้ของทัตสึมากิกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้สีหน้าของทัตสึมากิมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะเฉยชาครับเพราะว่ามั่นใจในพลังของตัวเองว่าจะสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ได้อย่างง่ายดายส่วนเจ้าตัวมนุษย์ประหลาดตัวนี้ก็มั่นใจเหลือเกินครับว่าไม่มีฮีโร่คนไหนสามารถจัดการกับมันได้และไม่มีสิ่งไหนในโลกใบนี้ที่สามารถทำให้มันตายได้นอกเหนือจากอุกกาบาตบนท้องฟ้านั่นเองครับและไม่นานหลังจากนั้นอุกกาบาตก็พุ่งตรงมาจริงๆครับมาจากท้องฟ้าและพุ่งตรงใส่มนุษย์ประหลาดตัวนี้ทำให้มันตายนั่นเองครับนี่ก็คือพลังของทัตสึมากิถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วอุกกาบาตเนี้ยไม่ได้พุ่งตรงมาจากท้องฟ้าหรอกครับเป็นการที่ทัตสึมากินั้นยกก้อนหินครับขึ้นไปบนท้องฟ้าและทำให้มันพุ่งตรงลงมาคล้ายๆกับอุกกาบาตครับและพุ่งตรงใส่มนุษย์ประหลาดตัวนี้จนตายแสบสันซะเหลือเกินนะผู้หญิงโลลิคนนี้และอีกหนึ่งครั้งครับที่เธอโชว์พลังจิตที่โคตรโหดของเธอในช่วงที่บูรอสนั้นยกทัพมาบุกโลกนั่นเองครับตัวของบูรอสนั้นโชคร้ายไปเจอกับไซตามะแต่ที่โหดไม่แพ้กันนั่นคือยานของบูรอสครับมันสามารถปล่อยตอร์ปิโดครับลงมาทำลายเมืองได้แต่ในตอนนั้นครับตอร์ปิโดหลายๆลูกเลยที่สามารถทำลายเมืองได้เนี่ยมันถูกหยุดได้โดยพลังจิตของทัตสึมากิทั้งหมดครับและเธอนั้นสามารถควบคุมพวกนี้กลับคืนไปยังยานของบูรอสเพื่อจะทำลายยานของโบลอสได้อีกครับแต่ยานของโบลอสนั้นไม่ได้พังและตกลงมานะเพราะว่าแกนกลางมันยังไม่ถูกทำลายครับแต่เอาแค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าพลังของเธอนั้นเก่งกว่าพลังของฮีโร่หลายๆคนครับในตอนนั้นเธอยังแอบเคืองคิงเล็กน้อยครับเพราะว่าต้องการให้คิงเป็นคนจัดการแต่คิงบอกว่าไม่สามารถจัดการได้ครับเพราะว่ายานมันอยู่สูงเกินไปและตอนนั้นเธอเถียงกับคิงเล็กน้อยครับโชคดีเหลือเกินที่ดาร์คชายนั้นมาห้ามเอาไว้และบอกทัตสึมากิเตือนสติของทัตสึมากิครับว่าถ้าทำให้คิงโกรธคิงอาจจะฆ่าเธอได้หลังจากนั้นเธอเลยยอมครับและก็ลอยจากไปและก็ไปจัดการกับยานของโบรอสเพียงลำพังครับและด้วยความที่เธอนั้นสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้อย่างง่ายดายและเธอนั้นถูกยกย่องให้เป็นฮีโร่ที่เก่งเอามากๆและกลายเป็นความหวังของสมาคมฮีโร่ทำให้เธอนั้นไม่เห็นหัวของฮีโร่คนอื่นๆครับนอกจากคิงที่มีอยู่ในปัจจุบันและบาสที่หายตัวไปแล้ว ฉากการต่อสู้ของเธอนั้นยังมีให้เห็นเสมอมาครับแต่เป็นฉากการต่อสู้ที่เธอสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้อย่างสบายสบายเลยทีเดียว สีหน้าของเธอก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับการต่อสู้ครับคล้ายๆกับใครบางคนที่เก่งเอามากๆเลยทำให้ไม่มีความตื่นเต้นในการต่อสู้เพราะรู้อยู่แล้วครับว่าสู้ยังไงก็ชนะด้วยความแข็งแกร่งขนาดนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเธอไร้จุดอ่อนแล้วใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงนั้นเธอก็มีจุดอ่อนอยู่บ้างยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้กับเหล่าผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดครั้งนั้นเธอนั้นถูกลุมครับและเธอก็พลาดท่าให้กับเล่ห์กลของไซครอดที่รักของผมอีกคนหนึ่งนั่นเองครับจนทำให้เธอนั้นพลาดท่าจนสลบไปเลยทีเดียวแต่เธอก็ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีโล่บาเรียที่สามารถป้องกันเธอไว้ได้ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับต่อให้เธอสลบไปแล้วก็ตามโล่บาเรียนี้จะปกป้องเธอไว้ตลอดนั่นเองครับและพลังของเธอนั้นก็ถือว่าสุดยอดเอามากๆทั้งการลุกและการรับของเธอก็ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดเช่นเดียวกันครับพลังจิตที่มีโคตรมหาศาลแต่สถานการณ์นั้นก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะว่าพลังจิตของเธอเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆเพราะการสลบของเธอนั่นเองแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่ครับเพราะว่าคิงนั้นได้ปรากฏกายขึ้นมาและช่วยดึงความสนใจไปจากทัตสึมากิได้และคิงนั้นก็ใช้พลังของตัวเองในการจัดการเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดจนหัวหมุนจนแทบสติแตกจนแทบจะเป็นบ้าตัวผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรครับเอาเป็นว่าศึกในครั้งนั้นผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดนั้นสติแตกไปทีละคน2คนครับจากพลังของคิงแต่ในศึกครั้งนั้นถึงแม้ว่าทัตสึมากิจะพลาดท่าไปทัตสึมากิก็ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองพ่ายแพ้นะครับเพราะว่าเธอนั้นถูกไซคอสใช้เล่ห์กลในการโจมตีเธอนั่นเองครับและหลังจากนั้นเธอก็โกรธแค้นให้กับไซคอสเป็นอย่างมากและเธอก็สามารถสืบทราบว่าไซคอสนั้นถูกจับมาที่คุกใต้ดินของสมาคมฮีโร่และเธอก็หวังที่จะมาจัดการกับไซคอสอีกครั้งแต่ในครั้งนั้นโชคดีเหลือเกินครับที่ฟุบุกินั้นรู้ทันว่าพี่สาวของเธอจะต้องมาล้างแค้นแน่เลยชวนพี่ไซตามะครับเพื่อไปพบกับไซคอสและจะพาไซคอสหนีครับแต่ในครั้งนั้นก็ไม่ทันแล้วครับทัตสึมากิได้มาก่อนที่จะหลบหนีไปและหลังจากนั้นศึกระหว่างพี่น้องก็เกิดขึ้นฟุบุกิกับทัตสึมากิได้ต่อสู้กันครับแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าพลังของทัตสึมากินั้นมันมากกว่าน้องสาวอย่างมากเลยทีเดียวน้องสาวของเธอไม่มีพลังที่จะสามารถต่อสู้กับพี่สาวของเธอได้อย่างแน่นอนแต่ฟุบุกิก็คิดครับว่าไซตามะอาจจะสามารถหยุดพลังของพี่สาวของเธอได้เลยชวนไซตามะมาด้วยนั่นเองครับและไม่นานหลังจากนั้นไซตามะก็ยื่นมือเข้ามาช่วยฟุบุกิที่รักของเขานั่นเองครับและทำให้การต่อสู้นั้นมันเกิดขึ้นทัตสึมากิได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างนั่นก็คือคนที่มีพลังแข็งแกร่งทัตสึมากิไม่สามารถควบคุมหรือใช้พลังจิตกับคนคนนั้นได้คนคนนั้นนั่นก็คือไซตามะนั่นเองครับทัตสึมากิใช้พลังอย่างเต็มที่ของตัวเองแต่ก็ทำอะไรไซตามะไม่ได้เลยครับส่วนไซตามะนั้นก็ไม่ได้ตอบโต้ใดๆปล่อยให้ทัตสึมากินั้นทำอยู่เพียงฝ่ายเดียวไม่ว่าจะเป็นการทำด้านใน หรือการออกไปทำกันด้านนอก ผมหมายถึงการต่อสู้นะครับและศึกครั้งนี้มันก็จบลง เพราะว่าทัตสึมากินั้นมีอาการกำเริบจากบาดแผลที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับไซคอสนั่นเองครับ แล้วก็การต่อสู้ที่ถูกเล่นงานโดยผู้บริหารสมาคมมนุษย์ประหลาดนั่นเองครับ และหลังจากนั้นในฉบับของอาจารย์วัน ลักษณะและท่าทางของเธอนั้นดูเปลี่ยนไป ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และการดูถูกคนอื่นของเธอนั้นก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับ หลังจากต่อสู้กับไซตามะเรียบร้อยแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเธอมีความคิดและทัศนคติที่เปลี่ยนไปจากเดิม จากคนที่มั่นใจในพลังของตัวเอง เปลี่ยนเป็นคนที่ไม่มั่นใจหรือเปล่า ตรงนี้ต้องมาหาคำตอบกันครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่านิสัยของเธอที่เปลี่ยนแปลงไปมันเกิดจากอะไรกันแน่ และนี่ก็เป็นนิสัยส่วนหนึ่งของตัวละครที่มีมนต์เสน่ห์อย่างมากครับ ตัวละครที่มีพลังจิตที่โคตรจะโกงตัวหนึ่งนั่นเอง และเพื่อนๆครับ ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่าลืมพูดคุยกันนะครับ และขอให้สนุกสนานกับการดูคลิปนี้ครับ วันนี้ถือว่ายาวเอามากๆอีกแล้วครับ วันนี้ขอร่ำลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆที่ฟังจะจบกับ TAR Sports ครับ วันนี้สวัสดีครับอ้อรักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ